ເຮົາຖືວ່າການຊ່ວຍເຫຼືອເຊິ່ງກັນແລະກັນນັ້ນເປັນສິ່ງສຳຄັນ. ພັກຄອມມູນິດກໍຄືສະຫາຍຫງວຽນຟູຈອງເອງຖືວ່າຊ່ວຍເພື່ອນຄືກັນກັບຊ່ວຍຕົວເອງ. ອັນນີ້ເປັນຄຳເວົ້າທີ່ຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ລືມຈັກເທື່ອ. ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ນຳເອົາເລື່ອງນີ້ນະ ທຸກໆຄັ້ງທີ່ພົບກັບສະຫາຍຫງວຽນຟູຈອງນີ້ ເລົ່າສູ່ບັນດາສະຫາຍການນຳຟັງ, ເລົ່າສູ່ພະນັກງານຟັງ, ເລົ່າສູ່ຄອບຄົວຂອງຕົວເອງຟັງ, ລວມທັງຄອບຄົວລູກຫຼານ ວ່າໃຫ້ຈື່ຈຳເອົາຄຳເວົ້າອັນນີ້ຂອງສະຫາຍເລຂາທິການໃຫຍ່ຫງວຽນຟູຈອງ. ເພິ່ນຊ່ວຍເຮົາຫຼາຍ, ແຕ່ເພິ່ນຖືວ່າຊ່ວຍອັນນັ້ນເປັນການຊ່ວຍຕົວເອງຂອງເພິ່ນ, ແຕ່ວ່າຄວາມໝາຍເລິກເຊິ່ງຂອງເພິ່ນນັ້ນແມ່ນ ພວກເຮົາເປັນສະຫາຍ, ເປັນອ້າຍນ້ອງ, ເປັນເພື່ອນທີ່ຫາໄດ້ຍາກ. ສະຫາຍຫງວຽນຟູຈອງເວົ້າເລື້ອຍໆວ່າ ການພົວພັນ ສາຍສຳພັນ ມິດຕະພາບ, ຄວາມສາມັກຄີລາວຫວຽດນາມນັ້ນ ມີໜຶ່ງບໍ່ມີສອງຢູ່ໃນໂລກ. ອັນນີ້ເປັນຄຳເວົ້າທີ່ອອກຈາກຈິດໃຈຂອງສະຫາຍຫງວຽນຟູຈອງຢ່າງແທ້ຈິງ.
ครับ สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พอดีนะครับ ผมไปเห็นนะครับว่าคลิปนะครับที่ประธานประเทศลาวนะครับ หรือประธานคอมมิวนิสต์ลาวแห่งประเทศลาวนะครับ ได้ออกมาพูดนะครับ ถึงความสัมพันธ์นะครับว่าลาวกับเวียดนามนะครับ จะเห็นได้ว่าคำพูดนะครับของประธานประเทศลาวนะครับ ซึ่งอดีตเป็นนายกรัฐมนตรีเก่าของประเทศลาวนะครับ จากคำพูดคำกล่าวก็จะมีแต่คำยกย่องสรรเสริญเยินยอนะครับว่าเวียดนามเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ เป็นมิตรแท้ ตายแทนกันได้ประมาณนั้นนะครับ แล้วนะครับเขาก็นะครับพูดถึงความที่เวียดนามนะครับให้การช่วยเหลือ พูดถึงการช่วยเหลือนะครับ อย่างล่าสุดที่มันเด่นชัดใช่ไหมครับ ที่เขื่อนแตก มันก็มีแต่ข่าวฝั่งไทยนะครับ ที่เข้าไปช่วยเหลือคนลาวนะครับ แม้แต่คนลาวเองนะครับ เขาก็พูดนะว่าเขื่อนแตกตอนนั้นน่ะ มันก็มีแต่คนไทยนะที่เข้าไปช่วยเหลือ จนน้องหมวยคนลาวนะครับ ต้องออกมาพูดว่ารัฐบาลลาวเนี่ยให้การช่วยเหลือที่ช้ามากนะครับ การจะเข้าไปถึงเนี่ยมันช้า มันต่างกับคนไทยที่เข้าไปช่วยคนลาวนะครับ เนี่ยครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวพิสูจน์บ่งบอกได้ครับว่า เวลาที่ลาวเดือดร้อนจริงๆ อ่ะ คนที่เข้าไปช่วยเหลือลาวก็คือไทย ไม่ใช่เวียดนามนะครับ แต่คำพูดของประธานประเทศลาวนะครับ ก็จะพูดยกย่องแต่ประเทศเวียดนามนะครับ ว่าเวียดนามให้การช่วยเหลือเยอะนะครับ เขาพูดยกย่องนะ แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ว่า โอเคล่ะ ในเมื่อเขาพูดว่า เขาพูดถึงเกี่ยวกับประเทศเวียดนาม แล้วไทยเราอะนะครับ ไทยเนี่ยนะครับ แม้แต่ลาวนะครับ จัดงานอ่ะ ไทยก็ยังให้เงินการช่วยเหลือนะครับ ล่าสุดงาน มันงานอะไรนะฮะ ผมจำไม่ได้ ไทยก็ให้เงินช่วยเหลือไป 500,000 มั้งตอนนั้นน่ะนะครับ มันก็เป็นข่าวอยู่นะครับ ตอนที่เขื่อนแตกนะครับ นายกไทยนะครับ ลุงตู่ก็ให้เงินช่วยเหลือลาว 5 ล้าน อันนี้ไม่นับรวมนะครับ กับที่พี่น้องประชาชนคนไทยเราเนี่ยนะครับ ได้ระดมทุนนะครับ ให้เงินช่วยเหลือและสิ่งของช่วยเหลือนะครับ ถ้าตีเป็นเงินมันก็คงจะหลายสิบล้านนะครับ หลายๆ ช่องนะครับ ช่องข่าวไทย ช่องลงช่องหลักเนี่ย ก็จะเห็นกันนะครับว่ามีการระดมทุนกันเยอะแยะมากมายเลย หลายส่วนนะครับ ที่ช่วยกันนะครับ แต่ว่ามันไม่มีนะครับ มันไม่มีในความรู้สึกของผู้นำประเทศลาว สิ่งที่ไทยทำไปเนี่ย เหมือนกับมันไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับ ผู้นำลาวเขามองไม่เห็นนะครับ ผู้นำลาวเขามองไม่เห็นเลยว่าไทยนะครับเคยช่วยเหลืออะไรไป ถ้าเกิดผู้นำลาวนะครับ เขามองคิดถึงเรื่องนี้นะครับ เขาก็จะไม่พูดแบบนี้นะครับ ยุคนี้สมัยนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่การเอาตัวรอดตัวเองนะครับ เป็นการพึ่งพาตนเองนะครับ คือทำยังไงนะครับ ถึงจะให้ประเทศตัวเองนี่มีการพัฒนานะครับ มีความเจริญ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเพื่อนรักอะไรกันนะครับ เพื่อนรักจะเอาอะไรอยู่ในบ้านตัวเองก็ให้หมดนะครับ เวียดนามนะครับ จะมาตัดมงตัดไม้อะไร ลาวก็ให้หมด จะเอาอะไร ลาวก็ให้หมด อำนวยความสะดวกให้หมดนะครับ คนเวียดนามมานะครับ ทำมาหากินอยู่ในประเทศลาว เอารัดเอาเปรียบคนลาวนะครับ ก็ได้หมด รัฐบาลลาวไม่มีมาตรการช่วยเหลือนะครับ รัฐบาลลาวไม่มีมาตรการช่วยเหลือคนลาวนะครับ ทั้งคนจีน คนเวียดนามนะครับ ที่เข้ามากดขี่ ผู้นำประเทศครับ ยังมีความคิดที่แบบล้าหลังมาก ยังไม่เข้าใจโลกนะครับ ความคิดแบบนี้ ความรู้สึกแบบนี้เนี่ย มันใช้เหมือนกับตอนที่เราเป็นเด็กวัยรุ่นกันนะฮะ ถูกไหมครับพี่น้อง พี่น้องนึกภาพออกนะ ช่วงที่เรายังรุ่นๆ กันน่ะนะครับ ที่เที่ยวก้นขวิดกัน กินเหล้าหัวชนกัน เพื่อนรักมึง เพื่อนกู กูรักมึง อะไรประมาณนี้นะครับ ความรู้สึกผู้นำลาว มันจะเป็นแบบนั้นนะครับ มันเป็นแบบนั้น คือเป็นความคิดที่ยังเป็นเด็กๆ อยู่ ยังไม่โต เราลองนึกย้อนภาพนะครับ ว่า ณ ตอนนั้นนะ ถ้าทุกคนนะครับ นึกถึงตอนที่ยังรุ่นๆ กินเที่ยวกันอยู่นะครับ มีความรู้สึก มีความอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเพื่อนเนี่ยนะครับ ถ้าทุกคนนะครับ ยังยึดติดอยู่กับสิ่งนั้น แม้แต่ตัวอายุมากขึ้น ยังใช้ชีวิตแบบนั้นนะครับ คือยังกินยังเที่ยวยังจมอยู่กับแบบเพื่อนรักเพื่อนตาย มึงเพื่อนกูอะไรอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าคิดอยู่อย่างเงี้ย บรรลัยครับ บรรลัย ครอบครัวนั้นแตกนะครับ แสดงว่านะครับ ก็ยังจะกินจะเที่ยวจะจมอยู่อย่างนั้น พอเรามันโตมาถูกไหมครับ ความรู้สึกแบบนั้นมันจะต้องเอาไว้ก่อนนะครับ มันเป็นความทรงจำเอาไว้แบบเวลามีเรื่องจำเป็น เพื่อนฝูงก็ช่วยเหลือกันอะไรอย่างนั้นดีกว่า แต่ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือการมุ่งพัฒนาตนเอง การที่จะทำอะไรทำให้บ้านเมืองครอบครัวเรามีความเจริญขึ้นถูกไหม มันต้องแบบนี้ แต่ไม่ใช่ ผู้นำลาวยังจมอยู่อย่างนั้นนะครับ แทนที่ว่าผู้นำลาวเนี่ยนะครับ จะคบค้าสมาคมกับทุกๆ ประเทศนะครับ ไม่เลือกฝ่ายว่าจะเป็นฝ่ายเสรีนิยม หรือจะเป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์ไหม คือจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ประเทศตัวเองเนี่ย มีการพัฒนาขึ้น เนี่ย ถ้าผู้นำประเทศลาวนะครับ มีความคิดแบบนี้คือ คบค้าสมาคมกับประเทศรอบข้าง กับทุกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการปกครองแบบไหน ทำให้ประเทศเจริญขึ้น ประชาชนอยู่ดีกินดี นี่คือคนที่โตแล้ว แต่ในยุคนี้สมัยนี้ ผู้นำลาวนะครับ แก่แล้วก็ยังมีความคิดแบบเหมือนเด็กวัยรุ่น แต่มองกลับมาอีกว่าทำไมเขาถึงคิดแต่อย่างนี้ เพราะว่าอะไร เขาหวงอำนาจ เขาหวงอำนาจเขา หวงระบบการปกครองคอมมิวนิสต์ เขาก็พูดสรรเสริญนะครับ พวกนี้กลัวมากนะครับ เนี่ย สาเหตุที่เขาไม่คบค้าสมาคมกับประเทศ
ພວກເຮົາຈະເຫັນວ່າປະເທດເຮົາ ຊາດເຮົາ
เพราะมันปกครองคนละอย่าง
ໄປໃນທາງທີ່ດີ
ขนาดไม่ได้ปกครองแบบไทยนะครับ
ຢ່າງເຫັນ
ขนาดปกครองแบบคอมมิวนิสต์นะ แล้วไทยเป็นประชาธิปไตยเนี่ย คนลาวก็ยังได้รับรู้ นะครับ รับรู้รับซึมซาบนะครับ ว่าประเทศไทยนี่มันเป็นอะไรยังไง รูปประเทศประชาธิปไตยมันเป็นยังไงนะครับ
ປະຊາຊົນລາວ
คนลาวก็ได้รับไปเยอะนะครับ นี่คือสิ่งที่เขากลัว เขากลัวว่าประชาชนเนี่ยจะฉลาด จะเก่ง จะรู้เท่าทันโลกนะครับ ถ้าคนลาวฉลาดขึ้นนะครับ เขาจะกดขี่ไม่ได้ เขาจะปกครองคนลาวไม่ได้ แล้วเขาจะสูญเสียอำนาจไป นี่คือสิ่งที่เขากลัว ทำไมผู้นำประเทศลาวถึงพยายามที่จะทำแบบนี้กับคนลาวนะครับ ใครมาพูดก็ส่งตำรวจส่งทหารออกไป เอาไปจับมาอะไรต่างๆ แต่ผู้นำลาวลืมไปว่าวิธีการอย่างนี้มันเป็นวิธีการที่โง่นะครับ คือสุดท้ายแล้วมันก็จะย้อนกลับไปทำลายตัวเอง เพราะว่าอะไร คุณไปกดขี่ประชาชนมากๆ บ้านเมืองมันไม่เจริญ คนเราเนี่ยพอมันถึงที่สุดของที่สุด มันก็จะไม่กลัวแล้ว มันก็จะเกิดการต่อต้านนะครับ ณ ปัจจุบันนี้มันก็เริ่มมีแล้วนะครับ มันเริ่มมีแล้วนะ ตอนที่ค่าเงินกีบลาวใช่ไหมครับ มันก็มีลุงคนหนึ่งออกเอามาถือป้ายถูกไหม นั่นแหละมันเป็นสัญลักษณ์แล้วนะครับ ว่าคนลาวเนี่ยนะครับ ความรู้สึกอะมันมีแล้ว แต่เขาขาดแค่ผู้นำนะครับ ขาดผู้นำแค่นั้นเองที่จะมารวมตัวกันนะครับ เขาขาดแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ <coughs> ที่ลาวนะครับ มีผู้นำนะครับ มีผู้นำที่จะออกนะครับ ลงถนนนะครับ ขับไล่ประท้วงผู้นำลาวนะครับ เมื่อนั้นแหละ คนลาวก็จะออกมาเยอะมากมายนะครับ โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ สวัสดีครับ